สวัสดีครับผมเชฟบินครับจากช่อง Veganlokaa คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมชุดครัวบิ้วอินของ Kitchenform ครับที่บ้านของคุณประวีณาชลยุทธครับผม ชุดครัวชุดนี้นะครับถูกออกแบบมาตกแต่งสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับฟังก์ชันการใช้งานของชุดครัวชุดนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกการใช้งานการทำกิจกรรมต่างๆในห้องครัวได้ดีเลยครับและที่สำคัญถ้าสังเกตดีๆนะครับชุดครัวชุดนี้เนี่ยออกแบบมาตกแต่งให้พอดีกับบ้านหลังนี้โดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของครัวชุดนี้กันครับชุดครัวชุดนี้นะครับถูกออกแบบมาเป็น2โซนด้วยกันโซนแรกที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งออกแบบมาไว้ใช้สำหรับการเตรียมอาหารเบาๆสบายๆนะครับเช่นการเตรียมอาหารเช้าทำสมูทตี้ชงเครื่องดื่มหรือจะใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่กิจกรรมอเนกประสงค์ก็ได้นะครับใช้รับแขกก็ได้เช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำอาหารหนักจริงๆจังๆเนี่ยเราจะต้อง move ไปโซนถัดไปครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนของห้องครัวหลักนั่นเองที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับทุกการใช้งานในการทำกิจกรรมในห้องครัวเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบ L shape ที่ถูกดีไซน์ไว้นะครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงกลางเป็นเคาน์เตอร์ island วางตรงกลางด้วยนะครับประโยชน์ของการมีเคาน์เตอร์ island เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานสำหรับคนที่ทำอาหารนะครับไม่ต้องเดินไปเดินมาในการเตรียมหั่นของต่างๆมันมีพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของประโยชน์ของการทำครัว built-in ก็คือเวลามีเคาน์เตอร์ด้านล่างแล้วก็มีตู้ลอยด้านบนแบบนี้เนี่ยเราสามารถจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นเครื่องปรุงของแห้งจัดเก็บได้เป็นระเบียบแล้วก็ครบทุกพื้นที่เลยนะครับจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูก็คือเป็นการเข้ามุมแบบนี้นะครับจะมีสังเกตเห็นว่าจะมี ตู้ด้านล่างเนี่ยสามารถเปิดปิดเก็บของจากตรงมุมแบบนี้ได้เลยถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ทำเป็นแบบนี้เนี่ยการเก็บหยิบของต่างๆเป็นบริเวณมุมเนี่ยมันจะทำงานค่อนข้างยากนะครับการที่ออกแบบมาเป็นทรงแบบนี้รับกับมุมแบบนี้เนี่ยทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยเนี่ยมันทำให้ชุดครัวชุดนี้เนี่ยมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับ ในส่วนของหน้าบานนะครับที่เป็นหน้าเป็นตาของครัวเลยเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับได้เลือกใช้เป็นหน้าบานที่เป็นแบบเบิ้ลขอบจะให้ความคลาสสิกของครัวนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของบ้านก็ได้เลือกเป็นด้ามจับนะครับเป็นแบบริ้วทองก็จะให้ความหรูหราความทันสมัยเข้ามาทำให้มันมีความสมดุลระหว่างโมเดิร์นและคลาสสิกนั่นเองครับในส่วนของอุปกรณ์ fitting หรือกลไกลิ้นชักต่างๆนะครับทางแบรนด์ Kitchenform เนี่ยได้เลือกใช้แบรนด์ชั้นนำอย่าง h a f a l e นะครับโดยเฉพาะระบบ soft close ต่างๆลิ้นชักทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบ soft close ทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของการใช้ระบบ soft close ที่เป็นลิ้นชักเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการป้องกันการกระแทกเวลาเราเปิดปิดการใช้งานนะครับอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นของทาง Kitchenform นะครับก็คือโครงตู้ที่ใช้ในการทำเคาน์เตอร์แล้วก็ตู้ต่างๆนะครับทาง Kitchenform เนี่ยได้เลือกใช้เป็นวัสดุที่ทำจาก Plaswood นะครับซึ่งคุณสมบัติหลักๆของ Plaswood ที่เด่นๆมากๆเลยก็คือเรื่องของกันน้ำกันปลวกนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานใช้งานหนักๆได้สบายมากๆครับ ทาง Kitchenform นะครับถือเป็นผู้รับเหมา Built-in ออกแบบผลิตแล้วก็ติดตั้งชุดครัวแบบครบวงจรเลยนะครับมีทีมช่างเฉพาะทางทั้งระบบน้ำระบบไฟเฟอร์นิเจอร์การทำสีต่างๆครับขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับทาง Kitchenform จะส่งทีมนักออกแบบมาวัดขนาดพื้นที่ของบ้านแต่ละหลังก่อนหลังจากนั้นก็จะผลิตเป็น 3D ออกมาให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับว่าหน้าตาครัวจะมาประมาณไหนถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถแก้ไขได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่ลูกค้าได้ตกลงงานเรียบร้อยแล้วนะครับทาง Kitchenform ก็จะส่งทีมช่างเฟอร์นิเจอร์มาวัดขนาดพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสั่งทำผลิตโครงตู้ขึ้นมานะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 45 วันในการผลิตโครงตู้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยช่างเฟอร์นิเจอร์ก็จะมาติดตั้งที่หน้างานจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3 วันโดยประมาณครับหลังจากที่ติดตั้งโครงตู้เรียบร้อยแล้วทีมช่างหินก็จะมาวัดขนาดตู้อีกครั้งหนึ่งโดยขั้นตอนการติดตั้งหินนะครับจะมีการเจาะซิงค์เจาะเตาเพื่อความแม่นยำและป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้และในขั้นตอนสุดท้ายของงานติดตั้งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเก็บสีเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำความสะอาดห้องครัวทั้งหมดนะครับก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับลูกค้าครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นการตรวจรายละเอียดห้องครัวกับทีมงานของ Kitchenform ครับหากมีจุดตรงไหนที่มีความผิดพลาดเกิดข้อผิดพลาดอะไรทาง Kitchenform เขาจะรับผิดชอบและแก้ไขปรับปรุงให้ก่อนที่จะส่งงานให้กับลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของบ้านกันบ้างดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ได้ครัวแล้วรู้สึกยังไงขอเรียนเชิญคุณประวีณาหน่อยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามครับว่าไอเดียอะไรครับตอนแรกที่เราจะทำครัวเนี่ยมีไอเดียยังไงหรือว่ามีครัวในฝันเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ
จริงๆก็มีภาพประมาณหนึ่งอยู่ในหัวแต่ว่าต้องบอกว่า ก็หา reference เยอะมากพอสมควรอย่างแบบตัวชุดครัวที่ทาง
ครับ
Kitchenform เคยทำแล้วก็โพสต์อยู่บนเว็บไซต์อะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
อันเนี้ยก็คือเข้าดูทุกแบบทุกอันคือเปิดแบบ
ทุกแบบ
ทุกๆแบบเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า2รอบ
โอ้ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงครับ
ก็ไป
ไปโดนใจอันไหน
จริงๆต้องบอกว่าโดนใจหลายอันแล้วก็ทำการบ้านเยอะเหมือนกันเช่นแบบบาง
ครับ
part นี้อย่างเงี้ยเราชอบตรงนี้เราก็จะแบบ
ครับ
cap ไว้แล้วก็โน้ต
ครับ
อ่ะอันนี้ชอบอันนี้แล้วก็ ส่งพวก reference ที่เราชอบแต่ละอันเนี้ยค่ะ mix กันแล้วก็เข้าไปคุยกับทีมงาน
ครับ
Kitchenform ก่อนแล้วก็
อ๋อ
เขาก็แนะนำให้แบบคุยกับทางฝ่ายออกแบบอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้แบบรวมความต้องการของเราคือเราไม่ได้ชอบแบบนี้หนึ่งอันแล้วก็คือชอบทั้งหมดอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับครับ
เราก็เลย เขาก็ทาง Kitchenform ทางผู้ออกแบบอะค่ะ
ครับ
ก็รวมข้อมูลต่างๆแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็น 3D ให้เราเห็นภาพ
อ่า
มันก็เลย เออใช่แบบนี้แหละที่เราต้องการอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วพอเจอของจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนที่ออกแบบมา 3D แบบ100%เลยสวยเหมือนอย่างที่คาดไว้เลยค่ะ
อืม อ่า
ถูกใจมากๆ
แล้วอะไรครับทำไมเหตุผลอะไรที่ทำให้เราเลือกใช้งานกับ Kitchenform ครับ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ดูแค่ Kitchenform ที่เดียวแต่ว่าเหตุผลหลักเลยอะค่ะก็คือเรื่องของวัสดุที่ทาง
ครับ อืม
Kitchenform เลือกใช้
ครับ
ค่ะก็จะเป็นที่แบบกันน้ำกันปลวกซึ่งมองว่าครัวมันเป็นอะไรที่เราแบบใช้งานอยู่ทุกๆวันก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เงี้ยค่ะ
ก็คือใช้วัสดุที่เป็นพลาสวูด
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็เรื่องของการรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยนี้ชอบมากๆค่ะ
อ่า โอเคข้อสุดท้ายครับอยากจะฝากถึงคนที่เขากำลังคิดอยากจะวางแผนออกแบบห้องครัวของเขาหน่อยครับช่วยให้คำแนะนำกับเขานิดนึง
จริงๆต้องดูที่ความต้องการของ ผู้ใช้งานเป็นหลักด้วยค่ะแล้วก็ประกอบกับองค์ประกอบของบ้านเราแต่ว่า
ครับ อืม
จริงๆก็แนะนำว่าถ้าเราดูแล้วเรายังแบบไม่ได้มีไอเดียอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้ามาพูดคุยกับผู้ช่วยออกแบบอย่างใหม่เองก็รวมๆมาก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาหน้าตาสวยมากขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะผู้ช่วยออกแบบของ
ครับ อ่า
Kitchenform เองก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ได้ครัวออกมาที่สวยขนาดนี้ค่ะ
ครับผม อ่าโอเคนี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณประวีณาครับหลังจากที่ได้ชุดครัวชุดนี้กับทาง Kitchenform นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณประวีณามากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์แล้วก็ให้มาโชว์บ้านของตัวเองด้วยของคุณประวีณาด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวชุดครัวบิ้วอินสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกกับทาง Kitchenform นะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังมีไอเดียอยากจะวางแผนติดตั้งครัวบิ้วอินสามารถติดต่อกับทาง Kitchenform ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ให้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ